พร้อมด้วยบริวารชายหญิง ได้ลงไปทำอะไรที่หลังบ้านตอนดึกดึกดื่นดื่น เป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วก็มีเรือนแล้วมีครอบครัวแล้ว ไม่น่าจะลงจากเรือนไปตอนดึกดึกดื่นดื่นเลย อย่างนี้ไม่สมควรให้ไล่เอาไว้ซะ เหตุผลนี้ก็สมควรแล้วที่จะไล่เธอกลับบ้าน นางวิสาขาก็บอกกับมิคารเศรษฐีและทนายว่า ก็คืนนั้นมีลาตัวหนึ่ง ท้องแก่ ใกล้คลอดดิฉันจึงนำบริวารชายหญิงเนี่ย ไปช่วยทำคลอด ดิฉันทำอย่างนี้เนี่ยผิดด้วยหรือ มิคารเศรษฐีได้ฟังเหตุผลดังนั้นจึงว่าอ้าแล้วไปอันนั้นมีข้อง มาอีกเรื่องแล้ว คืนก่อนวันส่งตัวเจ้ามาเนี่ย ท่านั้นใช้เศรษฐีได้ให้โอวาทสิบข้อแก่เธอ ซึ่งเป็นโอวาทที่ มีลับลมคมใน เราฟังแล้วไม่เข้าใจ ตอนเราเอาหูแนบฟังเลย เธอจะว่าอย่างไร ไหนบอกมาสิ มันมีลับลมคมในนะ นางวิสาขาได้ยินนั้นก็ยิ้มด้วยความเบิกบานว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณพ่อเธอก็พูดดีๆคำว่า ไม่ควรนำไฟภายในออกไปภายนอก ไม่ได้หมายถึงว่าข้างนอกมืดแล้วห้ามเอาไฟเนี่ยออกไปข้างนอกเพื่อไปฉายมันสว่าง แต่หมายถึงว่า ถ้าหากว่า มีเรื่องราวอะไรภายในบ้านเช่น เห็นข้อบกพร่องของมารดาบิดาของสามีแล้วเนี่ย จะได้นำไปพูดให้ใครๆฟังเด็ดขาด นี่คือความหมายของคำว่าไม่ควรนำไฟภายในออกไปภายนอกคือเรื่องร้อนๆภายในควรจะรู้กันเฉพาะภายในสมาชิกในครอบครัวไม่ควรจะให้คนอื่นเขารู้ ข้อสอง คำว่า ไม่ควรนำไฟภายนอกเข้าไปภายใน ก็ไม่ได้หมายถึงเวลาที่บ้านภายในบ้านไฟดับแล้วห้ามเอาไฟข้างนอกเข้ามาส่องดูให้มันสว่าง มันหมายถึงว่า ถ้าใครเขามาพูดถึงเรื่องร้อนๆอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เช่น พูดถึงข้อบกพร่องของมารดาบิดาสามี ก็ไม่ควรนำคำนั้นน่ะ มาพูดต่อในบ้านอย่างเด็ดขาดเดี๋ยวก็จะเอาความร้อนอกร้อนใจมาให้สมาชิกทุกคนในบ้าน ข้อสาม พึงให้แก่คนที่ให้เท่านั้นน่ะ หมายถึงว่า ควรให้แก่คนที่เขายืมของไป แล้วเขานำของนั้นกลับมาคืน ข้อสี่ ไม่พึงให้แก่คนที่ไม่ให้ หมายถึงว่า ไม่ควรให้แก่คนที่ยืมของไปแล้วไม่นำมาส่งคืน ข้อห้า พึงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้ หมายถึงว่า เมื่อญาติมิตรผู้ยากจนมาหาแล้ว มาขอความช่วยเหลือนะ เขาเหล่านั้นจะใช้คืนหรือไม่ใช้คืนก็ตาม ก็ควรจะสงเคราะห์ควรให้สิ่งเหล่านั้น แก่ญาติผู้เดือดร้อน ข้อหก จงนั่งให้เป็นสุข หมายถึงเวลานั่งที่ใดก็ตาม เมื่อเห็นบิดามารดาของสามีหรือสามี แล้วไม่ควรจะลุกหนี ควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ต้อนรับ ข้อเจ็ดพึงบริโภคให้เป็นสุข หมายถึงไม่ควรรับประทานอาหารก่อนมารดาบิดาของสามีหรือสามี จงดูแลทุกคนที่ได้รับประทานอาหารก่อน แล้วจึงค่อยทานทีหลัง อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของสมัยก่อนนู่นนะจ๊ะ ข้อแปด พึงนอนให้เป็นสุขหมายถึงไม่ควรนอนก่อนมารดาบิดาของสามี ควรดูแลสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้านอนทีหลังสุด ข้อเก้า พึงบำเรอไฟ หมายถึงให้คิดว่ามารดาบิดาของสามี เปรียบเสมือนกองไฟ ให้ทั้งคุณและโทษ ดังนั้นเราควรดูแลและวางตัวให้ดี คือดูแลท่านให้ดีเอาอกเอาใจ ประคับประคองให้ดีเนี่ยนี่ก็เป็นวัฒนธรรมสมัยก่อนซึ่งสมัยนี้ก็เอามาใช้ได้ ข้อสิบ พึงนอบน้อมเทวดาภายใน หมายถึงบิดาและมารดาของสามีและสามีก็เปรียบเสมือนเทวดา สามารถบันดาลความสุขให้แก่เราได้ ดังนั้น จงดูแลให้ดี นี่คือคุณพ่อธนัญชัยเนี่ย ได้ให้โอวาทในวันนั้น คือต้องการมาดูแลท่านน่ะ ที่ ส่งดิฉันมาเนี่ยมาเป็นสะใภ้ของท่านเนี่ยก็เพื่อจะมาดูแลท่านทั้งสอง และสามีของดิฉันก็คือลูกของท่านนั่นแหละ มิคาลเศรษฐี ฟังคำอธิบายวิสาขาแล้วก็ เงียบ ยืนก้มหน้านิ่ง สำนึกผิดดูหน้าตาของเขาก็แล้วกัน น่าสงสาร จืดใจหงอยสนิท ทนายทั้งแปดถามลุกเข้าไปอีกแล้วท่านจะขับไล่นางวิสาขาผู้มีความผิดออกจากเรือนหรือไม่ มิคาลเศรษฐียังไม่ทันตอบ วิสาขาทันทีเลย บอกกับทนายเมื่อพวกท่านตัดสินแล้วว่าดิฉันไม่มีความผิด แต่อย่างไรก็ตามดิฉันก็จะขอกลับบ้าน ไปอยู่กับบิดามารดาของฉันดีกว่า แล้วก็เธอทำจริงเลยสั่งให้บริวารของเธอไปเก็บข้าวเก็บของเตรียมเดินทางกลับทั้งหมด ไม่ใช่เธอน้อยใจ ไม่ใช่เธอแค้นใหญ่ หรือเกิดทิฏฐิมานะ แต่เธอกำลังจะอบรม อบให้หอม รมให้ติด สั่งสอนทางอ้อม ให้กับมิคาระเศรษฐีพ่อของสามี ด้วยความรักและปรารถนาดี สั่งเลย ทำทีเป็นสั่ง เพื่อให้มันสมจริงสมจังขึ้นมา มิคาระเศรษฐีก็รีบเข้ามาขอโทษนางวิสาขาเลยว่าโอ้พ่อเข้าใจผิด ไม่รู้นี่ว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเข้าใจผิดยกโทษให้พ่อสักครั้งเธอเนี่ย ที่พ่อคิดไปอย่างนั้นน่ะ คุณพ่อคะ ดิฉันจะยกโทษให้ก็ได้ แต่ดิฉันน่ะเป็นบุตรของธนัญชัยเศรษฐี ผู้มีความศรัทธาในพระรัตนตรัย เธอลุกเข้าไปบ้าง แต่ลุกอย่างสง่างาม มีพลัง ดังนั้นถ้าดิฉันไม่ได้บำรุงพระภิกษุสงฆ์ และถวายภัตตาหารแด่ท่าน ดิฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก ไม่ขออยู่ที่นี่ เพราะดิฉันจะไม่ยอมขาดเลยสักบุญไง ดิฉันอยากทำบุญ เธอพูดไปด้วยความจริงแล้วก็ยัง ใจมิคาระเศรษฐีด้วย มิคาระเศรษฐีตอบทันทีบอกเอางี้ด้วยกัน ไอ้แล้วแล้วก็แล้วก็ไปนะ เอางี้ ขอ ให้ลูกวิสาขาเนี่ย ทำนุบำรุงภิกษุสงฆ์ตามใจชอบเถอะ ลูกเอางั้นก็เอางั้นนะพ่อยินดีทุกอย่างเลย จะนิมนต์พระมาจะอะไรมาเอาเถอะ นี่เธอเลยยิ้ม โอ้สดชื่น นางวิสาขาจึงไปนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาฉันในเรือนของตนในวันรุ่งขึ้น เมื่อนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกแล้ว จึงได้มาจัดเตรียมเสนาสนะและภัตตาหารที่เรือนของตน ดูแลอย่างดีเธอมีความปลื้มมากเลย มีความปลื้มอกปลื้มใจที่จัดภัตตาหาร จะถวายเป็นสังฆทานโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข เมื่อถึงเวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกก็เสด็จมายังเรือนของมิคาราเศรษฐี โดยมีนางวิสาขาและบริวารออกมาต้อนรับ ส่วนนักบวชชีเปลือยก็ไม่ลดละ ทราบเรื่องค่ะรีบมายังเรือนของมิคาราเศรษฐีเช่นเดียวกัน เดินเปลือยกันมาเลยนุ่งลมห่มฟ้ามาเลย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนางวิสาขาได้ใช้บริวารของตนให้ไปเชิญมิคาราเศรษฐีมาถวายภัตตาหาร แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในระหว่างนั้นเราตัดมาที่ฉากของพระอรหันต์ชีเปลือย ได้คุยกับท่านมิคาราเศรษฐี โดยมาห้ามท่านเศรษฐีว่า ท่านจะได้ไปหาพระสมณโคดมเลย อย่าไปนะ ไปมันบาป มิคาราเศรษฐีก็รู้สึกก็เกรงใจเพราะว่าเคยนับถือกันมาก่อนนะครูบาอาจารย์เก่าของตัวแล้วก็อรหันต์เก่าของตัวเนี่ย แล้วก็เห็นความดีของลูกสะใภ้อีก ก็เลยบอกกับคนรับใช้นางวิสาขาว่า ให้ลูกวิสาขา ให้ถวายเองก่อนเดี๋ยวพ่อจะตามไป นางวิสาขาจึงได้ถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยมือของตนเอง คือนางวิสาขาให้โอกาสแล้ว แต่ท่านวิคาราเศรษฐีไม่ใช้โอกาสนั้น เธอก็ทำเองเลยโอ้โหดีจังเลยนี่นายถวายสังฆทานแด่ภิกษุสงฆ์โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข หลังจากเสร็จภัตกิจแล้วนางวิสาขา ก็ยังได้สั่งคนรับใช้ไปเชิญท่านเศรษฐีอีก เพื่อให้ท่านมาฟังธรรมจากพระพุทธองค์อาเมื่อไปถวายแล้วก็มาฟังธรรมแล้วกัน แต่ก็ นักบวชชีเปลือยก็ยังบอกกับคารเศรษฐีว่าถ้าท่านจะไปฟังธรรมก็เอาละอะ ก็ชักอ่อนมาหน่อยเมื่อแข็งไว้แล้วไม่ได้ผล ฟังก็ได้ แต่ต้องเอาม่านกัน อยู่หลังม่าน อย่าออกไปให้พระสมณโคดมเห็นหน้านะ ท่านเศรษฐีรับปากได้ไหม ที่ครูบาอาจารย์เก่าอะเคยนับถือมาก่อนก็ตามใจ ก็เลยให้บริวารจัดฉากกันม่าน คือจะได้ไม่ขัดใจ ครูบาอาจารย์เปลือย และก็ จะได้ตามใจลูกสาววิสาขา แต่ตัวก็ยังไม่ได้ซาบซึ้งอะไรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินแต่ชื่อ แล้วก็กิตติศัพท์ของพระองค์ท่านแต่ไม่ทราบอานุภาพของท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสเพื่อให้ได้ทราบว่าอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นยังไง มิคราเศรษฐีถึงแม้เธอจะนั่งอยู่นอกบ้านก็ดี ไปนั่งอยู่บ้านคนอื่นก็ดี ไปนั่ง